สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน map Infinity Isle เช่นเดิมนะ map ยอดนิยมนะช่วงนี้อ่าช่วงนี้ผู้เล่นเขาก็จะนิยมเล่น map นี้กันเยอะหน่อยนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันฮะอย่าเพิ่งเบื่อน่าจะมีอีกหลายเกมเลยนะฮะอ่าซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณ Green Alert นะกดสุ่มได้พันธมิตรสีเขียวในฝั่งขวานะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะก็คือคุณ Green Alert ด้วยเช่นเดียวกันนะอ่าแต่ว่าเลือกเล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินนะครับผม อย่างที่เห็นนี่เลยนะอยู่ฝั่งซ้ายนะซึ่งถ้าคุณดูชื่อเขาดีๆนะฝั่งสีน้ำเงินนี่จะมีตัว E น้อยกว่านะน่าจะตัวหนึ่งมั้งเออนะเออเขาก็เลยตั้งชื่อเหมือนกันได้คล้ายๆกันได้นะ <laughs> อ่ะแมตช์นี้ก็เท่ากับว่าเป็นแมตช์พันธมิตร Mirror Match นะฮะพันธมิตรเจอกับพันธมิตรด้วยกันเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็สร้างโรงทหารแล้วก็สร้าง engineer ออกมานะครับผมเข้ายึดบ่อน้ำมันเรียบร้อยนะฮะเอแล้วผมจะพูดอะไรวะอ๋อ map นี้นี่เป็น map เอ่อเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดหก นะซึ่งเป็นเวอร์ชันของ community นะครับผมเป็นเวอร์ชันของชุมชนผู้เล่น Red Alert สาม ทำขึ้นมานะฮะไม่ใช่ Official นะครับผม หนึ่งจุดสิบสองจุดหก นี่ก็จะเป็นอ่าเวอร์ชันที่อย่างที่บอกไปนะก็คือ community หรือว่าแฟนๆเขาทำขึ้นมาเพื่อแก้ bug แล้วก็ปรับสมดุลอะไรนิดๆหน่อยๆนะที่มันไม่ได้มีผลกระทบกับเกมมากมายอย่างชัดเจนนะอ่าและที่สำคัญก็คือเวลาหมาว่ายน้ำนะถ้าคุณสังเกตดูมันจะมีริ้วคลื่นนะมันจะมีคลื่นนะครับอ่าถ้าเป็นของ Official นะมันจะไม่มีคลื่นอย่างนี้นะมันจะมีคลื่นก็ต่อเมื่อเป็น unit ยานเกราะอย่างพวกเรือหรือว่า unit สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำนะอันนั้นอาจจะมีคลื่นนะแต่ว่าถ้าเป็นหมาเนี่ยมันจะไม่มีนะอ่าประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วตรงนี้ว่ายังไงฝั่งสีน้ำเงินโอ้โห Peacekeeper อย่างเยอะเลยนะสีสีเขียวก็เช่นกันนะครับรู้สึกว่า Green Alert ฝั่งสีเขียวนี้จะเป็นอ่าตัวจริงนะตัวต้นแบบนะฮะคนต้นแบบนะคนจริงนะอ่าส่วนอีกท่านนี้ก็น่าจะแค่ตั้งชื่อเพื่อล้อเลียนกันเฉยๆนะแต่จะว่าไปแล้วผมผมไม่รู้นะว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาเขาเขาคือใครนะอ่าผมไม่รู้ว่าเป็นผู้เล่นที่ชื่ออะไรกันแน่นะชื่อในวงการนะอ่าแต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่ก็ขยายฐานลงน้ำแล้วเรียบร้อยนะสีน้ำเงินก็เช่นเดียวกันนะสังเกตดูนะอันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูหรือว่าใครที่ไม่ทราบนะพันธมิตรถ้าเจอกับพันธมิตรด้วยกันเองเนี่ยเขาจะไม่รีบขึ้นสนามบินนะเขาจะเล่น unit ภาคพื้นก่อนนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นสนามบินปั๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็จะขึ้นมาแล้วมันก็จะสู้กันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะฮะอ่าและที่สำคัญคือฝั่งพันธมิตรอย่างที่บอกไปเอ้ยอย่างที่รู้ทุยลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะอย่างที่รู้กันนะก็คือกองทัพอากาศฝั่งพันธมิตรเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะอืม แต่ไม่ได้ถึงขั้น โอ พี ที่ขนาดว่าเอาลงไม่ได้นะ แค่ว่ามันมันเล่นง่ายนะมันเข้าใจง่ายก็เท่านั้นเองนะนี่คือสาเหตุที่ว่า ถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งเล่นสนามบินอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องก็จะต้องออกสนามบินมาเช่นเดียวกันนะแต่ว่า unit unit อากาศยานเนี่ยมันไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะปิดเกมได้นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสงครามยืดเยื้อไปนะแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ปล่อย Riptide ออกมาแล้วนะยังไงครับทั้ง Peacekeeper ทั้งทหาร Javelin นะ กระหน่ำยิงเข้าไปที่ Riptide อาจต้องวิ่งกลับบ้านก่อนนะฮะ โอเคฝั่งสีเขียวเอา เอ็ม ซี วี ขึ้นมากลางบนนี้นะครับเพื่อวางกำแพงนะ กำแพงป้อมด้วยนะไม่ใช่กำแพงธรรมดานะ Fortress Wall นะฮะ อันนี้หมาของฝั่งสีเขียวใช่ไหม ใช่แหละนะฮะอ่า โอ้แล้วตอนนี้สีน้ำเงินเขามีโลมาแล้วด้วยนะอ๋อสร้างท่าเรืออยู่นี่นี่เองนะเมืองท่านะชื่อภาษาไทย อ่ารู้สึกไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่นะอืมเมืองท่าตรงนี้อะไรเนี่ย ใครเข้ามาอู้โลมาเข้ามายิงรถเก็บแร่ระเบิดตุ้มเรียบร้อยครับผมโอ้โหนี่ขนาดฝั่งสีน้ำเงินมี Riptide ไว้สกัดนะ ยังสกัดไว้ไม่ทันนะ แล้วตรงนี้กองทัพภาคพื้นปะทะกันแล้วนะสงครามปืนลูกซองอย่างอลังการเลยนะฝั่งสีน้ำเงินไว้ครับวิ่งหนีก่อนนะ อ่าอย่างดีนะครับวางป้อมได้ทันแต่ว่าตรงนี้โอ้โหพับเก็บ เอ็ม ซี วี ปุ๊บนี่ไฟดับปั๊บเลยนะ ฝั่งสีน้ำเงินกำลังไฟฟ้าไม่พอนะ อ่าแล้วตรงนี้ยังไงครับอ่าฝั่งสีน้ำเงินแก้แค้นนะครับส่งโลมาเข้ามายิงรถเก็บแร่ฝั่งสีเขียวแตกตุ้มไปแล้วนะ ต้องกดสร้างใหม่นะแต่ว่าจังหวะนี้นี่สีเขียวน่าจะสร้าง Riptide อยู่นะดูทรงแล้ว แต่มันจะไหวนะฮะโอ้โห ตรงนี้เอา on hold ไว้ด้วย on hold หรือตังหมดโอเคน่าจะตังหมดนะอ่ามาแล้วนะฮะ Riptide คันนี้ส่วนตรงนี้ก็ปะทะกัน อ๋อโลมาฝั่งสีเขียวโอเคตายเรียบร้อยแล้วตรงนี้ยังไงครับอือหือโรงเก็บแร่แตก โอ้โห เดี๋ยวยังไงครับโลมาไม่น่ารอดนะฮะเจอ Riptide สามคันรุมยิงขนาดนี้นะ โอ้แต่ว่าท่าเรือนี่ก็เกือบพังนะเลือดเหลืองนะ อ่าโอเคผมว่าฝั่งสีเขียวนี้ต้องวาง โรงเก็บแร่ใหม่แล้วนะ <laughs> แต่เขาจะวางหรือเปล่าไม่ทราบแต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเล่นสนามบินแล้วนะครับโอ้โหมาสร้างไว้ตรงนี้ด้วยนะเป็น forward base นะ base ที่สอง base แนวหน้าแต่ว่า base สองน่าจะ base นี้ละมั้ง <laughs> อ่าแต่ยังไงก็ตามนะตอนนี้โอ้มีทั้ง Vindicator ทั้ง Apollo นะฝั่งสีเขียวไหมครับสนามบินสองหลังเลยนะฮะ โรงจอดทั้งหมดแปดโรงนะครับผมมาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ที่แน่ๆตอนนี้เอาอะไรระเบิดเอ่อวินเอ่ออพอลโลแตกนะฮะอพอลโลโดนสอยไปนะอ่าฝั่งสีเขียวส่ง Vindicator มา bomb รถเก็บแร่นะฮะ สีน้ำเงินต้องส่งอพอลโลกับทหารแจ๊บมาคุมพื้นที่บริเวณนี้นะ จะได้สกัดไว้ได้ทันท่วงทีนะ แล้วนี้หมาใครฝั่งสีเขียวใช่ปะ ใช่นะสีเขียว โอเค อ่ะตรงนี้ยังไงต่อฮะ เออฝั่งสีเขียวเขาก็ยังไม่ขึ้น tier สองนะสีน้ำเงินว่าไงขึ้น tier สองแล้วนะฮะอาจจะได้เห็น โรงรถในเร็วๆนี้ก็ได้นะ แต่ตอนนี้กดสร้าง support ซึ่งก็น่าจะเป็นป้อมปืนนี่แหละละมั้งนะ ใช่ไหมเอ่ย อ่า น่าจะ น่าจะแบบกดสร้างรอไว้นะ รอจังหวะวางสวยๆ เอ้า แล้วฝั่งสีเขียวยกพลขึ้นบกนะฮะ เอาทหารยัดใส่ Riptide แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะ ไว้ครับ โอ้โห Vindicator เข้ามา ต้องถอยไปก่อนนะฮะ เจออพอลโลดักสามลำนะ อ่า แล้วตรงนี้ลำแสงแช่แข็งยิงลงมา สีเขียวต้องกระจายตัวนะ อ่า มี Peacekeeper อยู่สองคนเดินเข้าบ้านนะครับผม เคลียร์ไปได้หนึ่ง อ่า แล้วก็เข้ายึดแทนนะ จังหวะนี้มีอพอลโลฝั่งสีเขียวเข้ามาอีกนะครับ เข้ามาเติมนะ จังหวะนี้ เอาร่วงไปหนึ่งแล้วนะ สีน้ำเงินสู้จำนวนไหวไหมครับ อ่า สู้ต่อนะ แตกหนึ่ง โอ้โห แล้วก็น่าจะแตกไปอีกนะ เอามีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใส่นะ Riptide โอ้โห เหลืออยู่คันหนึ่ง น่าจะไม่รอด เอ้า โรงเก็บแร่หายไปแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงินขายทิ้งนะ ลักษณะนี้ ตรงนี้ขายโรงไฟฟ้าทิ้งด้วยนะ ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห Riptide แตกเรียบร้อย ฝั่งสีเขียวรับทหารแล้วก็หนีลงน้ำใช่หรือไม่ ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆนะ ฝั่งสีน้ำเงินแอบส่งเรือพิฆาตเข้ามานะ เรือรบทำลายล้างนะครับผม ชื่อภาษาไทยจริงๆนะ แต่ว่าผมติดปากว่าเรือพิฆาตนะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Assault Destroyer นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เขาสร้างจากไหนอะ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ แต่ว่า เอ็ม ซี วี อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่ไงมีอีกที่หนึ่งนะ มีเมืองท่าอีกที่หนึ่งตรงนี้นี่เองนะ โอเค แล้วก็เปิด tier สอง เอ้ยเดี๋ยวนะ สองลำเลยเหรอ อ๋อลำนี้บึ้มไปแล้ว หายไปแล้ว แล้วก็เหลือลำนี้อยู่นะ อ่า เปิดเกราะ Black Hole นะฮะ เกราะหลุมดำเอาไว้ดูดลูกกระสุนเข้ามาหาตัวเองนะครับผม จังหวะนี้ อื้อหือ อ่ะ ลงน้ำนะครับผม คือตัวเรือรบทำลายล้างเนี่ย ถ้าอยู่บนน้ำเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าอยู่บนบกนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ Vindicator ทิ้ง bomb ลงไป แล้วก็บึ้มเรียบร้อยนะครับ ซ่อมไม่ทันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ ว่าไงฝั่งสีเขียวจะแอบเอา Engineer ไปยึดไหม คิดว่าน่าจะไม่นะ อ่ะ แล้วตอนนี้สีเขียวขึ้น tech tier สองแล้วด้วยนะ ผมว่าเราน่าจะได้เห็น Cryocopter นะ มีโอกาสมากเลยนะ เอาว่าแต่ เอ็ม ซี วี ฝั่งสีน้ำเงินหายไปไหน อ๋อ มากลางตรงนี้นะ แล้วท่าเรือตรงนี้ก็หายไปแล้วด้วยนะ น่าจะขายเอาเงินละมั้งนะครับ ดูไม่ทันนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ โอ้โห สงครามอพอลโล ว่าไงครับ เอาฝั่งสีเขียวเข้ามาเติม อือหือ แล้วตรงนี้เข้ามาอีกแตกหนึ่งนะ อื้อหือ ไม่ไหวนะครับ สีน้ำเงินบินกลับบ้านมาซ่อมแซมก่อนนะฮะ จังหวะนี้ไม่ซ่อมก็ไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้รถกระเบ้ฝั่งสีน้ำเงินหายไปอีกหนึ่งคันนะ เพราะฝีมือของ Vindicator หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลำนะฮะ ตรงนี้สีเขียวเขาสร้างอะไรนะ อย่าบอกนะว่าโรงรถ ถ้าสร้างโรงรถมาเนี่ยก็น่าจะบันเทิงนะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินก็อาจจะเล่นโรงรถด้วยจะทุยลิ้นพันกัน อาจจะเล่นโรงรถด้วยเช่นเดียวกันนะ ตรงนี้ อื้อหือ อพอลโลบินเข้ามา scout เจอทหารเจฟลิน ยิงสกัดออกไปก่อนนะ แล้วจังหวะนี้สีเขียวไงครับ โอ้ เอารถเก็บแร่มาแปลงร่างไปศูนย์บัญชาการนะ เพื่อขยายฐานเพิ่มเติมนะ เพิ่มพื้นที่ก่อสร้างนะครับผม แล้วตรงนี้ยังไงครับ โอ้ย ลำแสงแช่แข็งมาก อื้อหือ สีน้ำเงินแข็งไปสองลำ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีศัตรูมา โอเค มีศัตรูมาแล้วครับ โลมาสองตัวนะ สามตัวนะครับผม ริบไทแตกแน่นอน อ่ะ ตัวนี้โดดข้าม หลบหนี damage นะฮะ ริบไทแตก รถเก็บแร่โดนไปอีกบึ้มเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ โรงเก็บแร่ก็น่าจะโดนไปด้วย ก็ไม่พังนะฮะ ขายทิ้งได้นะครับ อ่า ขายได้ทันอยู่นะ อ่า จังหวะนี้ยังไงครับ ลำแสงแช่แข็งของฝั่งสีน้ำเงินเข้ามา เพราะฝั่งสีน้ำเงินจะเอาเรือพิฆาตเข้ามายิง แต่ตรงนี้ก็แข็งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มีทานจิฟลินอยู่นะ จังหวะนี้ผมว่าฝั่งสีเขียวนี่อาจจะกันไม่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 ทันก็ได้นะมั้งนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ Vindicator มา bomb damage ไม่พอนะฮะ เอาโรงเก็บแร่หายแข็ง แต่โรงเก็บแร่ยังแข็งอยู่นะครับ เข้ามายิง ยิงสิครับ บึ้มเรียบร้อยนะฮะ แตกนะฮะ โรงเก็บแร่ โอ้โห ไม่ไหวนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียว Vindicator เติมกระสุนอยู่ละมั้งนะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้สีน้ำเงินออมาตรงนี้นะครับ จะมายิง base นี้ไม่ยิงนะ อ่า เรือพิฆาตเนี่ยจริงๆ damage มันเยอะนะฮะ แต่ว่ามันแพ้ทาง unit ทหารราบนะฮะ เพราะว่ามันยิงทหารราบเบานะครับ อ่า แล้วสุดท้ายก็ bomb ทิ้งไปหนึ่งลำ อีกหนึ่งลำก็โดนฐานเจเวลินยิงบึ้มไปแล้วนะฮะ อ่า ตัวเรือพิฆาตนี่เหมาะกับการเอาไปยิงยานเกราะด้วยกัน หรือไม่ก็ยิงถล่มสิ่งก่อสร้างแบบนี้มากกว่านะฮะ ตรงนี้ยังไงในฝั่งสีน้ำเงินทำไมคุณเข้ามาแบบอุกอาจอย่างนี้นะฮะ แล้วสีเขียวเขาไม่ได้วางป้อมไว้ด้วยใช่ไหมโอเคไม่ได้วางป้อม โอ้นี่ไง Cryocopter มาแล้วนะ นี่ อย่างที่อย่างที่คาดการณ์ไปเลยนะ คือยังไงยังไงก็ต้องมีนะ แล้วตรงนี้ไงครับ ฝูงโลมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ กำลังว่ายน้ำมาแต่เข้ามาก็ไม่น่าจะเจออะไรนะฮะ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินไม่ได้สร้างโรงเก็บแร่เพิ่มนะ ไม่ได้สร้างใหม่นะพูดผิด แล้วตรงนี้ครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหมาจ่อหน้าบ้านยิงอัดเข้าไปที่กระต๊อบอย่างนี้เลยนะฮะ ไล่ทหารฝั่งสีเขียวออกมานะ อ่า แล้วยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินขึ้น tier สามแล้วนะครับ มีโรงรถมาแล้วด้วยนะครับ ปืนใหญ่อาทีน่านะครับ มาแล้วนะ siege unit ของฝั่งพันธมิตรนะครับผม ตรงนี้ครับลำแสงแช่แข็งเข้ามาแล้วก็โอ้โห แล้ว unit อ๋อ unit ที่อยู่ภายใต้ skill โล่ Aegis ของตัวอาทีน่านี่จะไม่โดนแช่แข็งนะ เออผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเอาจริงๆ โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี่คือฝั่งสีน้ำเงินนี่คือไมโครกองทัพทหารเข้ามาประชิดตัวอาทีน่าเลยนะฮะ อยู่รอดปลอดภัยนะ แต่ว่าคนนี้นี่ไม่ไม่ปลอดภัยนะ ตายไปแล้วเรียบร้อยนะ อ่า <coughs> ตรงนี้ยังไงครับ Cryocopter มาย่อส่วนนะ bomb ลงไป โอ้โห โล่ก็กันไม่อยู่นะเมื่อกี้ damage เยอะเกินไปนะ และจังหวะนี้ยังไงฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน เหมือนจะบุกนะ แต่สีเขียววางกำแพงขึ้นมาพอดีนะทำ body block นะครับ บุกไม่ได้นะ แต่มีการยิงลำแสงแช่แข็งลงมาอย่างนี้นะ โดนใครไหมอะโดน Peacekeeper ไปคนหนึ่งนะ ตรงนี้ไว้ครับ Cryocopter แตกไม่แตกนะฮะ ก็เกือบนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้อาทีน่ายิงจากระยะไกลมากนะฮะ เป็น Siege Unit ที่มาแทนรถถัง Prism นะฮะ อืม ซึ่งก็ยังคงไว้ด้วยคุณสมบัติของรถถัง Prism เลยนะ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้เครื่องบินฝั่งสีเขียวร่วงหมดเลยนะ Vindicator โอ้โห เสียดายมากเลยนะ เออ ผมจะพูดอะไรวะ อ๋อ คงไว้ซึ่งคุณสมบัติเดิมของรถ Prism ก็คือ ยิงแรงยิงไกลแต่เลือดน้อยนะฮะ แล้วก็เคลื่อนที่ช้าด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่ต้องย้าย เอ็ม ซี วี แล้วฮะ ไม่งั้นพังนะฮะ ย้ายไปไหนนะครับ ย้ายมาซ่อมตรงนี้นะฮะ เป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าพับเก็บอย่างนี้นี่ สิ่งก่อสร้างก็จะเหลือแค่ tier หนึ่งนะ อืม แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าฝั่งสีเขียวนี่คือยอมถอยก่อนนะ คือรักษา เอ็ม ซี วี ไว้ยิ่งชีพนะฮะ <laughs> เพราะ เอ็ม ซี วี นี่ในเกมภาคสามนี่ไม่ใช่แค่ อ่า อะไรนะ หัวใจสำคัญของการสร้างสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้พัฒนาเทคโนโลยีด้วยนะ ซึ่งอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่นะ tier สาม โอ้โห สภาพยับเยินนะฮะ เออ คือกราฟิกโมเดลอันนี้นี่ก็เป็นโมเดลของ หนึ่งจุดสิบสองจุดหก ด้วยนะ เป็นโมเดลสภาพยับเยินนี่ ที่ทำขึ้นโดยแฟนๆนะ ไม่ใช่ของ Official นะ แต่ว่าตรงนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินนี่กำลังได้เปรียบนะ ค่อยๆรุกคืบเข้ามานะครับผม โรงทหารไปแล้วนะ ฝั่งสีเขียวว่าไงฮะ ต้องถอยกลับแล้วก็มีรถถัง Mirage มาด้วยนะครับผม Mirage Tank นะ รถถัง Mirage ก็ยังคงสามารถพรางตัวได้เช่นเดิมนะฮะ สมชื่อ สมชื่อ Mirage อยู่นะครับผม <laughs> แต่ตรงเนี้ย โอ้โห ค่อยๆหายไปทีละหลังสองหลัง แล้วฝั่งสีเขียวยังไงฮะ อ่า สร้าง Engineer ขึ้นมาเข้าไปซ่อมแซมได้ทันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จังหวะนี้ถอยกลับก่อนนะ จังหวะนี้ยังไงครับ ลำแสงแช่แข็งลงมาแล้วตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครยิงจรวดอะไร stun มา อย่าบอกนะว่าฝั่งสีเขียวเขามี โอ้ เรือบรรทุกเครื่องบินมีแล้วนะ อืม แล้วเมื่อกี้ อื้อหือ ทำ stun ไปได้นะ โอ้โห Blackout Missile ตรงนี้ก็คือยิงลำแสงแช่แข็งมาก็แข็งกันไปหลาย unit เลยนะ แต่ที่แน่นะครับ โอ้โห รถถัง Mirage แตกไปแค่คันเดียว เอ๊ะ คันหรือสองคันวะ น่าจะคันเดียวละมั้งนะ อ่า แล้วไอ้สองคันนี้เนี่ยทหารฝั่งสีเขียวเข้าไปไม่ถึงนะ เลยไม่ได้ยิงนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ Aircraft Carrier อื้อฮือ คือ damage มันก็เหมาะเหมาะแก่การยิงทหารราบอยู่นะ แต่ประเด็นคือมันยิงได้แค่ ทีละเป้าหมายไง แต่ตอนนี้ โอ้โห ลำแสงแช่แข็งอย่างอลังการลงมาอย่างนี้เลยนะ สนามบินแตกไปแล้วนะ ฝั่งสีเขียวก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับผม ตอนนี้ว่าไงฮะ มีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่สองลำนะ เท่าที่เห็นด้วยสายตา สองหรือสามวะ สอง สอง แล้วนี่อะไร อ๋อ โลมาสี่ตัว นะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย หึ โอ้ ฝั่งสีเขียวโจมตีฮะ นี่ไง อยู่นี่นี่เองนะ โอ้โห แล้วตอนนี้สีน้ำเงินขึ้น tier สาม แล้วท่าเรือสร้างอะไรอยู่ก็ไม่ทราบนะ ฝั่งสีเขียวยิงโรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะ ในขณะที่ฐานทัพตัวเองก็กำลังจะพังนะ <laughs> เออ โอ้ ฐานบนบกรู้สึกว่าจะแตกหมดแล้วนะเนี่ย อ้าว เหลือศูนย์บัญชาการอยู่นะ แต่ตรงนี้สถานีก่อสร้างนี่ก็โดน Peacekeeper snipe เข้าไปอยู่นะ กระหน่ำยิงเข้าไปนะ <laughs> ส่วนฝั่งสีเขียวก็แก้แค้นโดยการส่ง เอ ซี เข้ามายิง เอ็ม ซี วี นะ เอ ซี ก็คือ Aircraft Carrier นะฮะ เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับผม โอ้โห แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินพับเก็บนะฮะ แต่จะหนีทันไหมแล้วฮะ จังหวะนี้บึ้มนะครับ ไม่ทันนะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีน้ำเงินมีเครื่องบินทิ้งระเบิด Century ด้วยนะครับผม โอ้โห สงคราม unit tier สามอย่างนัวเลยนะฮะ ตานี้ รอบนี้เกมนี้นะ อื้อหือ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ สิบ สิบหกนาทีกว่าแล้วนะ ฝั่งสีเขียวเรือบรรทุกเครื่องบินสามลำเลยนะฮะ มันเยอะไปไหมครับ <laughs> ไม่ใช่สามสี่ลำนะฮะ โอ้โห อย่างเยอะนะฮะ อย่างเยอะ แล้วตรงนี้เครื่องบิน Century ก็เข้ามาด้วยนะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียว อืม โฟกัสไฟไปที่สนามบินแตกไปแล้วนะฮะ เหลืออีกหลังนึงนะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินรู้สึกว่าจะไม่มี เอ็ม ซี วี โอเค โอ้โห unit tier สาม ถ้าใช้ดีๆเนี่ยก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลยนะฮะ อย่างที่เห็นไปนะ จริงๆฝั่งสีน้ำเงินนี่คือไม่น่าพลาดนะ แต่มาพลาดตรง ตรงเนี้ย จุดนี้นะ ที่โดนทั้ง ลำแสงแช่แข็งนะ แล้วก็โดน skill เอ่อ stun ของตัว Aircraft Carrier หรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินไปด้วยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็ได้กดยอมแพ้ไปนะ กำลังอธิบายเลยนะครับผม คือถ้าไม่โดน stun เมื่อกี้เนี่ยฝั่งสีน้ำเงินสามารถที่จะบุกเข้าไปในฐานฝั่งสีเขียวแล้วก็ปิดเกมได้เลยง่ายๆนะ แต่ว่าฝั่ง ฝั่งสีเขียวนี่คือเขาทุยลิ้นพันกันขออภัยนะ ฝั่งสีเขียวเขาแก้ทางโดยการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินขึ้นมานะ แล้วก็ยิงจรวด stun ออกไปนะที่เป็น skill ของมันนะ อ่า ก็ stun ไปหมดเลยนะ ทั้งยานเกราะและสิ่งก่อสร้างนะ อืม ส่วนทหารราบก็โดนแช่แข็งไปนะครับผม ไหนดูทรัพยากรสี โอ้โห ใกล้เคียงกันมากเลย แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินก็นำนะ จริงๆเกมนี้ในฝั่งสีน้ำเงินเกือบจะชนะอยู่แล้วนะ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Green Alert ฝั่งพันธมิตรสีเขียวนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ